นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Roblox Shop ที เอช rate ห้าจุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ฟาร์ม stat ไม่เต็มสักที เฮ้ย มี game pass คูณสองนี่หว่า เติม Robux ดีกว่า มารุช็อป rate ห้าจุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
Send me your assassin. Gonna keep you all amazed.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน map Something Really Bizarre นะครับอ่าวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเจ้าดาบ Star Wars สองสีเลยนะครับ ก็คือเอ่อสีเขียวแล้วก็สีแดงอ่าสำหรับสีเขียวนะครับก็ใช้เอ่อเจ้า Really Emblem อันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวพี่ก็กดใช้ให้ดู นี่นี่นี่ Adobit แล้วก็นี่สีหน้าตาเป็นประมาณนี้ กดใช้เลยปุ๊บ นี่ฟุ่มแล้วเราก็จะได้ดาบ Star Wars สุดเท่มา เออ อ่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะทำสีแดงให้ดูต่อเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาทำนะครับที่อยู่ข้างๆ นี่ อ่ะ เปิดคริสตัลให้ดูหน่อย อ่ะ นี่คริสตัลนะครับ อ่ะ กดใช้เลย อุ้ย <laughs> เฮ้ย ท่าเท่เกิน เฮ้ย เอ้ย เกิน โอ้ โอ้โห เฮ้ย ดูดิ หาก็ยากกว่า ความแตกต่างนี้มันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ดาบสวยมากเลย ดาบนี่ lightsaber สีแดง นี่สีเขียวนะ อ่ะ ตีพี่หน่อย โอ้โห อุ้ย damage ต่างกันเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเรามา test damage กันหน่อยดีกว่า อ่ะ พี่ขอลอง skill E จุบ damage อยู่ที่ยี่สิบห้านะ อ่ะ test skill E อะไรฝั่งนู้น ปุ๊บ โอ้โห เท่ากัน แต่แต่แต่ทำไมพี่ล้มปะ skill R ปุ้ม ทุบพื้น มีไหม skill R ฝั่งโน้น อุ้ย ฝั่งนู้นกระโดดฟัน อ๋อ ต้องกระโดดฟันแป๊บนึง เมื่อกี้กระโดดฟันไม่โดน ฮะ มันเป็นกระทืบเท้าเดียว ทำไมมันช่างมีความแตกต่างอะไรขนาดนี้ ขออีกที ไม่โดนอ่ะ มันเป็นเหมือนทำให้ล้มซะมากกว่า โอเค มีอะไรไหมเนี่ย F ฟัน อ่า สามสิบเจ็ดนะ กระเด็น ฝั่งโน้น F มา อ่า เป็นพลังปล่อยพลังขึ้นพลัง อีกทีประคำ F ดิ F อ๋อ เป็นผักนะ เออ เป็นเหมือน เอ่อ ดันนะดันพลัง H ล่ะโอ้ไม่มี J ก็ไม่มี Y T ไม่มีเลย ลอง Z Z ก็ไม่มีนะ X คือกันเนาะ X กัน อ่ะหมดละสำหรับตัวพี่อ่ะลองฝั่งนู้นเหลือไหมเหลืออะไรไหมเฮ้ยมีวิ่งด้วยเหรอมีอะไรอ่ะเอ้าทำไมดาบยังเป็นอนุบิดอยู่เลยวะอันนี้เขาเปลี่ยนเสียงด้วยอีกต่างหากเก็บเมื่อกี้มี skill อะไรสรุปก็คือมีเหมือนกันเลย skill เท่ากันทั้งหมดเนาะเออก็เห็นความแตกต่างของ damage นะครับก็ดูนี่พี่ตีเขาประมาณนี้แล้วเขาตีพี่ประมาณนี้ซึ่งเอ่อดาบแดงดีกว่าดาบเขียวค่อนข้างเยอะดาบแดงเนี่ย พี วี พี โหดด้วยต่างหากดูจากทรงแล้วเพราะว่า skill damage ค่อนข้างแรงนะเอออ่ะเดี๋ยวเรามาลอง พี วี พี กันซะหน่อยอ่ะก็คงรู้อยู่แล้วว่าใครแพ้ใครชนะแต่เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไล่ฆ่ากันไปไล่ฆ่าคนอื่นนะครับถือ Star Wars ไล่ฆ่าคนในโซนไม่รู้จะฆ่าได้ไหมนะเนื่องจากแม่งมีหยุดเวลากันเพียบเลยขอรีตัวก่อนอ่ะเจอกันที่สนามประลองอันนี้ก็เราใช้ step ที่ซ้ำสองพี่ก็คิดอยู่แล้วนะว่าพี่ไม่น่าชนะครับ <laughs> ดักไว้ก่อนแต่ถามว่าสีไหนสวยกว่ากันก็สีแดงอะสวยกว่า <laughs> ไม่มีอะไรสวยกว่าเลยมาโอเคเริ่มเลยมาอ๋อเมื่ออาดูบิดเจอกันจะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเฮ้ยเขามีอ๋อเขามีผักเราไม่มีโอ้โหหมุนเดียวนะเมื่อกี้กด E ไปนิ่งเลยเอ้าล้มอุ้ยโอ้ว้าวโอ้จะตายอ่ะคืออะไรครับเนี่ยเออสู้ไม่ได้เลยฝั่งนู้นมี skill พักด้วยว้าวก็ประมาณนี้ก็คือสู้ไม่ได้ไม่ต้องแปลกใจนะครับอืมพี่เล่นกากด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูในเซิร์ฟธรรมดากันดีกว่าว่าจะเป็นไงถ้าแบบสอง Star Wars ไล่ฆ่าคนอื่นเออแบบลุมเลยนะแบบเล่นแบบทับตัวไปไล่ฆ่าอ่ะแล้วเขาเซิร์ฟเซิร์ฟธรรมดามาแล้วเราก็เจอคนยืนเพียบเลยกำลังโม้กันแบบมีคนมี Shadow the World นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปปุ๊บแล้วเราก็แทงไอ้ Shadow the World ก่อนเอาปะมาดิถือมายิงถือเอาแม่งอะเอาให้วงแม่งแตกไม่รู้จะไหวปะนะแต่โดนหยุดเวลาแน่เลยจัดดิไอ้ดอนเปิดดิเฮ้ยโอ้โหมันหยุดเวลาจริงด้วยกูแทงแม่ง เหล่า lightsaber มาแล้วครับ วงแม่งแตก อะไรอะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้วเหล่า lightsaber มาแล้วครับ เหล่า lightsaber มาแล้วครับ จุ๊บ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  ฮึบฮึบฮึบ อย่างปั่น เฮ้ยตีกันเองอะ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยโจทาโร่มา อย่าค่ะ ก่อนปฏิวัติก่อนปฏิวัติ มันปั่นจัด อยู่ไหนอยู่ไหน กระเด็นเหรอตายแล้วเหรอชิบหายแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว อืมมาดิ มาดิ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  เออเฮ้ยมันทุบกันแล้วเว้ยเอาดิดิดิเอาให้ดิ ไอ้ดอนสกิลเอฟผักมันดิ เฮ้ยหยุดไปละ บาคาดา กดเฮดกดอะไรเดินได้ปะ แล้วมันทุบพื้นอ้าตายแน่เลย เอามัน โอ้มึงตีกู้ อืมเฮ้ยมันจะบอก report เราอะเฮ้ยโอ้โหกลัวจังเลยครับ กลัวจังเลยครับอืมอืมท้าทายอำนาจด้วยเออแล้วกูก็ล่ม เอามันเอาเนี่ย ล่มแล้วล่มอีก ทีหลังต้องไปหาดาบแดงมาก่อนรีวิว อะไรจะไปไหนฝันดีไอ้หนู เดี๋ยวเอาให้วงไม่แตก อืม อืม ห่อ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 เอามาเนี้ยมาต่อเออเออ แบบอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดเจอเหล่า lightsaber ลงอะ สู้เปล่าสู้เปล่า <laughs> มันไม่สู้อ่ะเออสู้แต่จะบังคับให้สู้อ่ะเอาดิ เอาดิ อ๋อโดนกรีดใส่ โอ้ตาย ไม่ไม่หิวกันวะเอาดิ มาแล้วเตอเดอเตอเดอเดอเตอทำไมอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหพี่ผลักมาอย่างสวย ตายหนึ่งตายหนึ่ง สวยครับแม่งวงแตกเลย โอ้ โอ้ โอ้แตก เออพิมพ์อะไรกันมั้งวะ ปัดจัด ไอ้ดอนโดนลุมเหรอพี่กำลังไป ตายแล้วเหรอ อืมอืมอืม เฮ้ย เอฟ ซี ว่ะ เอฟ ซี ก็มา โดนหยุดเวลา เหล่า lightsaber ถล่มอะ อ้าเป็นคนกรีด โอ้ยเหี้ย เจอกรีดใส่สะดุ้งเลย เอฟ ซี กี่นาทีแล้วเนี่ย สู้กันเพลินไปหน่อยนะเฮ้ยเขาเริ่มฉายแล้วฝั่งนู้น เริ่มเปิด stun ที่ไม่น่าจะเปิดแล้วสินะ เขาชุบอุ๊ เกิดมากระเด็น คว่ำเลย เฮ้ยไอแชมป์มาวะไอแชมป์มาวะ ไอดอสจี้จี้ไอจี้ตัวถอนนะข้างหลังบ้าข้างหลังบ้าข้างหลังบ้าข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เออเอาฟันฟันดิฟันดิเออ พี่ช่วยพี่ช่วย อ๋อ ขามันแตกเออสวยงอมงอมมาแล้วครับมาแล้วครับ อืม อืมโอ้ยล้มมันล้มมันล้มโอ้ยโอ้ยกูก็ล้ม อะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้ว้าว โอ้ตายอีกแล้ว <laughs> ดาบเขียวตายอย่างเดียวเลย จะร้องไห้แล้วครับเนี่ย ก็ดาบเขียวถือว่าดีไหม พี พี ก็อยู่ในระดับกลางๆนะแต่พี่ว่าดาบแดงนี่แม่งโอเคอะตีเร็ว skill damage เกือบทุก skill นะครับ มันไม่ตีกันแล้ววะมันเริ่มรวมหัวอะไรดอน เราเหลือกันสองคนแล้วปะเนี่ย เอาไอแชมป์มาไอดอนดอนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาไอแชมป์ปะเอาแชมป์ปะเอาแชมป์ดิเอาแชมป์ดิเออเอาไปดิ เอาแชมป์ดิ ชาโดเดอะโววะชาโดเดอะโว อะไรเรา โคตรนัว โคตรนัว ฝันมั่วฝันฝันมั่วฝันมั่วฝันมั่ว บอลได้ลูก เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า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 โอ้โห ฟัน damage ขึ้นรัวๆนะแต่เบาเกินอู้คนหยุดเวลา ฮุ อืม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 เอาทำไมไม่ล้มทำไมไม่ล้มทำไมโอ้ย เอาไปตายไปตายเอาไปตาย สักตัวสักตัว เราฆ่ากันอย่างบ้าคลั่ง สับสับไป อืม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 เอาตีกันเองตีกันเองโอ้โหเกิดมาเกือบตาย เฮ้ยจ่อ ฮ่อฮ่อแหวะ ตอนแรกก็เห็นยืนคุยกันอยู่พอสักพักหนึ่งก็ไล่ฆ่ากัน อย่างบ้าคลั่งแล้วสักพักหนึ่งก็ลุมเราอย่างบ้าคลั่ง เช่นเดียวกัน ไอ้ดอนโดนลุมพี่มาช่วยแล้วไอ้ดู ใครทำไหนบอก เออ ตัวเองยังเอาไม่รอด มาช่วยแล้วเออ โอ้หยุดเวลากูเตะ นี่คือเท้าทืบลงพื้นทืบลงพื้นทืบลงพื้น ไอ้ดอนมึงจิ้มกูนี่ อย่างชอบ เปิดแล้วไม่จบนะไม่จบด้วยอุ้ยอุ้ยมาว่ะนี่เจอดาบเอ่อ lightsaber สีแดงฉายแสง ไม่ตายวะขนาดมาช่วยแชมป์แล้วเนี่ย ตายป่ะมันตายละ โอ้โห ไม่ได้ลุก เกมนี้มันมีไอ้อะไรนะต่อยตอนนอนได้เยอะไปหน่อยเว้ยแม่งเลยแบบ ไอ้แม่งเลยดูแบบจอกๆไปเลย อ๋อ มันสองว่ะ คนเดียวแย่แล้วเนี่ย ไม่ได้ลุก no ฉันไม่ได้ลุก โอ้ยเรามัวแล้วล้มแล้วล้มแล้วมันล้มแล้วล้มโอ้ เร็ว อ่าเริ่มเริ่มติดลมแล้วเริ่มติดลมแล้วอ่าเดี๋ยว พอดีกว่าเดี๋ยวเราจะบิดหนีนะครับ <laughs> บิดหนี อืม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  อืม อืมอืม อืม กดผิดอ่ะ คิดว่ากัน เอาเอาไอแชมป์อยากโดนวะ แตก แตก แตกหนึ่งครับ เอาดิ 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 เอา เอา ไอ้ดอนไปไหนแล้วครับ ไอ้ดอนโดนลุม ทำไมน่าสงสารจังวะเหี้ย น่าสงสารจังวะลูกพี่กู เออ สับ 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 มาช่วยแล้ว ไอ้หนู พี่มาช่วยหนูแล้ว โอ้โห ไม่ทันช่วยกูตาย ต่อยบัวเลย เริ่มบัวเลย เออ เอาด้วย โอ้โห ปาร์ตี้มั่ว อืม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  อืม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 โอ้ย โอ้โห เหยียบเท้าแล้วนะเมื่อกี้ อืม โอ้ยไม่ตาย ถ้าเลือดเต็มมันแตก skill F cooldown ค่อนข้างหนานะ เอา โอเค ไม่รู้เสียงเพลงมันดังไปเปล่า พอดีว่า สู้กันนานเกิน เดี๋ยวเรา ก็ไปพูดถึงเรื่อง แต่ละดาบกันก่อนในเซิร์ฟวีแล้วกัน โอเค อ่ะเดี๋ยวเราก็จะสรุปแล้วกันว่าสองดาบเป็นไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเออแต่ละดาบก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะ ดาบแดงเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อ skill หมุนฟันเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ ซึ่งดาบเขียวเนี่ยก็จะมี skill F ครับที่ฟันเหมือนฟันธรรมดาอย่างเงี้ย คือมันดูไม่ออกไงว่าอันไหนคือ skill แบบอยู่ดีก็กด F ขึ้นมาอย่างเงี้ย damage ตั้งสามสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างแรง อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟันนั้น R ทีหนึ่ง R หน่อย อ่าปุ๊บเนี่ยสามสิบห้าเงี้ย เออ มันเห็นใช่ไหมเออ ฝั่งตรงข้ามอาจจะแบบหลบกิ้งหมุนหรืออะไรก็ได้ เออ แต่ F อย่างเงี้ย คือแบบมันมองไม่เห็นนะ เออ แล้วก็เด่นด้วย ซึ่งฝั่งนู้นก็จะมี F ที่มันเป็นแบบผลักเนาะ อืม แต่ skill R ของฝ่ายดาบเขียวเนี่ย มันไม่ค่อยดีตรงที่ มันไม่มี damage เว้ย มันเป็นแค่ skill ทำให้ล้มอะแต่มันก็ดีตรงทำแบบขัดเวลาเขา E เราหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้ว cooldown ค่อนข้างเร็ว ฝั่ง ฝั่งนั้นตัวโหดลุมยังเอาแทบไม่ลง เอ่อ ฝั่งนั้นคือฝั่ง ฝั่งเองสีแดง สีแดงใช่ไหม เพราะว่าที่ไปได้พี่ตามตามมา ฝั่งนู้นเออใช่พวกตัวโหดๆอ่ะมันมันสู้พวก Star Wars ไม่ได้นะคือถ้าตัวตัวแล้วถ้าพวกไอ้ดาบ lightsaber จิ้ม E ได้คือแม่งฆ่าได้ทุกคนเลยมันจิ้ม E อย่างเงี้ยแล้วมันก็ฟรีไปฟันแบบฟันฟรีแบบเยอะมากซึ่ง เป็น พี พี ที่ดีมากทั้งสองดาบเลยแม้ว่าเขียวอาจจะดู drop กว่านิดหน่อยนะครับไม่ไม่เยอะมาก แต่เมื่อกี้เห็นแล้วเนาะว่า Shadow the World เนี่ยก็โดนแค่ดาบเขียวเนี่ยไล่ตบแบบยับเลยถ้าฝั่งตรงข้ามมีเวลาเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าใครจะชนะแต่เขาก็ไม่ได้หยุดเวลาเนาะก็เห็นแล้วล่ะ ว่าสู้เราลำบากมาก อ่ะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรละประมาณนี้เออ วันนี้ บายครับผมถ้าผิดพลาดอะไรต้องกราบขอโทษนะที่บายจ้า